ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับผมช่องพายใบบุญนะครับ นี่น้องก็นอนอีกตามเคยนะครับผมถึงเวลานอนของน้องนะครับวันนี้ แต่วันนี้โอ้โห จะนอนยัง คาบหญ้าอยู่เลยนะครับเนี่ย จะนอนก็ง่วงนะครับง่วงครับผมหิวก็หิวนะครับ โอ้โห ยังติดอยากกินอยู่นะครับผมแต่ง่วงก็ง่วงนะครับผม ทั้งจะง่วงทั้งจะกินนะครับผม ไม่รู้จะกินหรือว่าจะเอามาปัดแมลงนะครับผม โอ้โห ก็ได้เวลานอนของเขาแล้วครับ เมื่อกี้ก็หลับไปรอบนึงครับผมวันนี้ก็เพิ่งสะดุ้งขึ้นมาอีกรอบนึงฮะ อ้าวโอ้โหตื่นมาอีกแล้วครับผม ตื่นมาทำไมลูกฮะไม่นอนต่อลูกทำไมไม่นอนต่อล่ะครับ นี่ฮะ ตื่นมาก็ยังสลึมสลืออยู่นะครับผม โอ้โหดูท่านอนเลยครับผม อ่าแล้วก็นอนต่อแล้วครับผม เห็นต้องใส่เห็น แม่แม่พ่อพ่อเยอะนะครับผมเลยลุกขึ้นมาดูแล้วก็นอนต่อนะฮะ หลับปุ๋ยเลยนะครับผม หลับนะครับผมควานก็หลับอีกเช่นเคยฮะ หลับด้วยกันครับ เอาสะดุ้งตื่นมาแล้วครับผม ตื่นมาอีกแล้วนะครับ
เราดื้อเลย
ตื่นมาแล้วนะครับผม ยาแล้วก็ถืออย่างเดียวนะครับผม
ลงมา
ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะครับ
มาเวนมาเวนมา มาบุญมา
ยังไม่อิ่มนะครับผมยังนอนไม่อิ่มนะ
มา
ยังอยากจะนอนต่ออยู่นะครับผม
มาเร็ว
นี่ครับควานนัทก็เลยเรียกนะครับ
มา
เรียกให้มาอยู่ใกล้ๆนะครับผม เรียกให้มานอนอยู่ใกล้ๆนะฮะ
นอนเร็วนอนเร็ว
น้องจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับผม มีควานนัทอยู่ก็อุ่นใจนะครับน้องบอก
ลูกตัวเมีย
ตอนนั้นก็ กล่อมให้นอนนะครับผมกล่อมน้องนอนอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าไปนอนอยู่ฝั่งโน้นแล้ว สงสัยจะไม่กล้านอนนะครับผม ต้องให้ควานกล่อมนะครับผม เออ กัดกัด ถือสะบัดงวงเล่นเลยครับผม ตาก็หลับแล้วครับผม เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะได้นอนลงอีกเหมือนเดิมนะครับ ตอนเมื่อกี้นอนตอนแรกก็นอนตื่นแล้วครับรอบนึงครับนอนแล้วรอบนึง แล้วก็ตื่นมาอีกแล้วรอบนึงแล้วก็ไปนอนอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับผมสงสัยจะเห็นคนเยอะนะครับผมเลยสะดุ้งตื่น ปานัดก็เลยเรียกมาใกล้ๆนะครับผม นอนเร็วเร็วนอนเร็วนอนเร็ว นอนไหม นี่นะมีแม่เอาเงินเอา รางวัลมาให้นะครับผม ก็เก็บได้เยอะนะครับ ก็จะนอนต่อนะครับนี้ ยืนหลับเลยครับยืนงีบครับผม เอานอนเลยนะนอน
ควายชัวโชค เป็นเดียวแล้วมาเราเห็นหน้าสองนัก มาแม่โลกนี้ยังหายและจึงเอกละ
นอนถือยืนถือหญ้าอยู่ครับผมยืนถือหญ้าครับจะหลับนะครับ
ตายก็เล่นมันเป็นและ
ยอดมากๆครับผม
ไม่มือแต่เขาเลือ
อ๋อ ฝั่งนู้นจะเป็นน้องกระเป๋านะครับผม นี่ ปล่อยแล้วครับผมวางนะครับผม วางแล้วนะ
ไม่ห่วงใย
มาลุ้นกันนะครับว่าผมว่าน้องจะนอนลงหรือเปล่านะฮะ น้องจะกล้านอนลงหรือเปล่านะครับ หลับแข่งกันนะครับผม จะหลับเหมือนกันนะ หลับด้วยกันทั้งคู่นะครับผม ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะนอนอีกหรือเปล่านะฮะ ว่าจะกล้านอนลงอีกหรือเปล่านะครับ แต่หลับไปแล้วรอบนึงครับผมอันนี้เป็นรอบรอบที่สองรอบที่สามนะครับรอบที่สามแล้ว แต่รอบนี้ยังไม่กล้านอนลงนะครับผมรอบที่สามแล้วนะฮะ ยังเป็นยืนอยู่นะครับผม ครับผมห้าสิบบาทครับแต่น้องหลับอยู่ครับ น้องนอนอยู่ครับผม กินไหมลูกกินไหมกินกล้วยไหม กินกล้วยได้ไหมเนี่ย หลับอยู่นะครับผม เอ่อ
ดังวายรามเป็นยาฟ้า ความเรา เปลี่ยนไป มาให้ทานวันนั้นยัง รวม
จะหลับหรือไม่ครับเนี่ย
และไม่ได้
ตะกร้าห้าสิบบาทครับผม
ตาตาโอยังมาเร็วไหล
เดี๋ยวกันครับ
เลี้ยวบอกทางไง
นี่นะครับผม
เลี้ยวบอก
นี่นอนนะครับผม ห้าสิบบาทครับ ก็ให้มันตื่นมากินกล้วยครับ กินไหมครับเนี่ย อ๋อ
ได้ฟังตามทาง ได้ขาดคุณเอาเธอไม่ได้ อะไรเป็นเอ่ยในเรื่องไทยแท้เออวันอยู่ตามเคย เรื่องโอนวังโปรดเมตตา วังอามิตรกา ขอกลามเอ้ยยงว่าแม่คุณตุด รับเลยว่าโอ้ว่าโอ้ เอ้ยยงไม่เรียกได้แล้วแม่ว่าเราท่านจะเอาเนื้อ เอาเนื้อและเอามี มาเพื่อให้เราว่าชอบอยากได้อยากโลกมันมันดื้อ มันไม่เป็นใจก็เราว่าไม่รักไม่พอถึงจะพอ
กินไหมครับเนี่ย
พระคลังแล้ว นี่ละ
นะครับจัดขึ้นที่เมืองถูกกิจการที่ร่วมมือ ที่วัดสร้างโรงแรมวัดสมานนครารามทางวัดได้จัดจุดรับบริจาคมาหลายจุดด้วยกันหากท่านสะดวกจุดไหน ก็ขอเรียนเชิญนะครับหรือมาบริจาคที่ศาลาวัฒนธรรมก็ได้นะครับทางวัดได้จัดวัตถุมงคลหลายอย่างนะครับมาแจกสำหรับที่ร่วมเงินบริจาคเงินร่วมซื้อที่ดินและสร้างที่วัดสมานนคราราม
เอากินกล้วยก่อนนะครับผม
การร่วมสร้างทำให้รักษาพยาบาลผู้เจ็บผู้ป่วยช่วยเหลือทุกเรื่องโรค็
ห้าสิบบาทครับ ครับ ก สงสัยน้องก็จะไม่นอนแล้วครับผม
อนุโมทนากุศลยิ่งใหญ่นะครับผู้ใดที่ทำส่วนร่วมสร้างและวัตถุมงคลวัดการ
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืม
ภายภาคเบื้องหน้าเราจะได้ไม่ห่วงท่านป่วยหรือยามเจ็บไข้ได้ป่วยหาที่จะนี้
ติดตามกันนะครับผมกับ กับเรานะครับช่องพายใบบุญนะครับผมฝาก
ไม่ได้ไปตัดรองกันรักษาน้อยขึ้น
กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
สำหรับท่านที่มาบูชามงคลบริจาคที่ศาลาห้องวัด
เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับผม
หรือตามจุดที่ทางวัดจัดไว้บริจาคจุดไหน
ขอบคุณมากครับ